ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ TK Studio วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Coastal Guardian ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันชายฝั่งและน่านฟ้าของประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดที่สำคัญของวงการยุทโธปกรณ์ไทยและยังสะท้อนถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของกองทัพในการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระบบ Coastal Guardian นั้นถูกวางตำแหน่งให้เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศสมรรถนะสูงที่สามารถป้องกันภัยจากเครื่องบินรบยุคใหม่รวมไปถึงขีปนาวุธนำวิถีและโดรนติดอาวุธที่กำลังแพร่หลายในสงครามยุคปัจจุบันจุดเด่นที่น่าสนใจคือแพลตฟอร์มการติดตั้งที่ถูกออกแบบให้อยู่บนฐานชายฝั่งสามารถตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Coastal Guardian ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงภูมิประเทศของไทยเป็นหลัก โดยชายฝั่งที่ทอดยาวและการมีน่านน้ำที่สำคัญทำให้ระบบนี้ต้องตอบโจทย์ทั้งด้านการป้องกันทางทะเลและทางอากาศ ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งมากับ Coastal Guardian เป็นเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่สามารถตรวจพบเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และยังมีระบบติดตามอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า ยี่สิบ เป้าหมาย ในด้านขีปนาวุธ Coastal Guardian มาพร้อมขีปนาวุธสองรุ่นหลักรุ่นแรกเป็นขีปนาวุธระยะกลางที่มีระยะยิงประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเหมาะสำหรับการสกัดกั้นเครื่องบินรบหรือโดรนขนาดใหญ่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นขีปนาวุธระยะสั้นที่มีความคล่องตัวสูงและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วใช้สำหรับป้องกันการโจมตีในระยะประชิดเช่นการโจมตีจากโดรนฝูงหรือขีปนาวุธนำวิถีความเร็วสูง เมื่อเปรียบเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อเสียงของโลก Coastal Guardian ถือว่ามีความสามารถที่สูสีแม้จะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับระบบ เอส สี่สิบ ของรัสเซียหรือ Patriot ของสหรัฐแต่ความโดดเด่นคือราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าและการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและงบประมาณของไทย Coastal Guardian ถูกออกแบบให้ใช้เทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างของนำเข้าและการผลิตภายในประเทศซึ่งช่วยลดต้นทุนการซ่อมบำรุงและสร้างความมั่นใจว่าระบบจะพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา ในเชิงโครงสร้าง Coastal Guardian ถูกติดตั้งบนฐานคอนกรีตที่แข็งแรงตามแนวชายฝั่ง โดยมีการเสริมด้วยระบบป้องกันแบบหลายชั้นตั้งแต่การตรวจจับด้วยเรดาร์การสื่อสารด้วยระบบดิจิทัลเข้ารหัสไปจนถึงระบบยิงที่สามารถทำงานอัตโนมัติหากได้รับอนุมัติจากศูนย์บัญชาการทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อให้การป้องกันชายฝั่งเป็นไปอย่างราบรื่นและต่อเนื่อง จุดเด่นที่หลายประเทศให้ความสนใจคือการเคลื่อนย้าย Coastal Guardian สามารถติดตั้งใหม่ได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทำให้ไม่ถูกจำกัดอยู่กับที่เพียงอย่างเดียวต่างจากระบบขนาดใหญ่บางประเทศที่ต้องใช้เวลานานในการติดตั้ง Coastal Guardian จึงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับประเทศที่ต้องการความคล่องตัวทางยุทธศาสตร์ เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในการทดสอบข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า Coastal Guardian ผ่านการทดสอบยิงจริงในพื้นที่ชายฝั่งอันดามันสามารถสกัดกั้นเป้าหมายจำลองได้สำเร็จถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในทุกการทดสอบถือเป็นอัตราความสำเร็จที่สูงมากสำหรับระบบที่เพิ่งเข้าสู่สายการผลิตและยังมีการปรับปรุงต่อเนื่องโดยเพิ่มซอฟต์แวร์ควบคุมรุ่นใหม่เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนสมัยใหม่ที่ใช้การบินแบบหลบเรดาร์ ในเชิงเศรษฐกิจราคาของ Coastal Guardian ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองรายงานระบุว่าหนึ่งแบตเตอรี่ของระบบนี้มีราคาประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งและจำนวนขีปนาวุธที่รวมอยู่ในสัญญาหากเปรียบเทียบกับเพทริอตหรือระบบยุโรปราคานี้ถือว่าถูกกว่ามากและเหมาะสมกับกำลังซื้อของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รัฐบาลไทยยังมีแผนในการส่งออก Coastal Guardian ไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่มีความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศเช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียและเวียดนามซึ่งจะทำให้ Coastal Guardian ไม่ใช่แค่โครงการเพื่อความมั่นคงของชาติแต่ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้และความน่าเชื่อถือให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย อีกจุดที่สำคัญคือการออกแบบ Coastal Guardian ให้สอดคล้องกับมาตรฐานเนโตเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับระบบพันธมิตรได้ในกรณีที่มีปฏิบัติการร่วมข้อนี้ถือเป็นการวางรากฐานสำคัญให้กับประเทศไทยในการขยายบทบาทด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค ในมุมของการบำรุงรักษา Coastal Guardian ใช้ระบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะเรดาร์และระบบยิงที่ถูกออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทำให้ไม่จำเป็นต้องส่งทั้งระบบไปซ่อมและช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่อง เมื่อมองไปข้างหน้านักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนเชื่อว่า Coastal Guardian อาจพัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นที่สามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบได้ด้วยซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะทำให้ระบบนี้กลายเป็นแพลตฟอร์มป้องกันชายฝั่งที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงครอบคลุมทั้งทางอากาศและทางทะเล ในปี สองพันยี่สิบห้า Coastal Guardian จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ระบบขีปนาวุธใหม่ของไทยแต่ยังสะท้อนถึงความทะเยอทะยานของประเทศในการก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาคความสามารถในการป้องกันภัยการออกแบบที่ตอบโจทย์และราคาที่แข่งขันได้ล้วนทำให้ Coastal Guardian กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงในเวทีนานาชาติ ท้ายที่สุดนี้ Coastal Guardian เป็นมากกว่าขีปนาวุธมันคือสัญลักษณ์ของความพยายามความก้าวหน้าและความมั่นใจในศักยภาพของประเทศไทยที่พร้อมจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินและชายฝั่งด้วยเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จาก TK Studio แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณครับ